ผมทำเรื่อง
ดี
social movement ของ LGBT
โอ
ที่ไต้หวันและความสัมพันธ์กับไอ้จีนนะฮะ
้
ไอ้นี่โอ้ยไอ้นี่
วายเนี่ย เสียวเจียเสียวเจีย
ออสเตรเลียเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่แบบ immigration policy ที่แบบว่า friendly ต่อคนที่
เดี๋ยวรีบผู้ลี้ภัยเหรอ
ไม่ใช่ที่หมายถึงว่าน้องๆที่เป็นนักเรียน
คุยกันคร่าวๆเนอะเปิดมากี่เดือนแล้วนะฮะ
ประมาณเท่าที่เรามาอยู่เลยค่ะ4 เดือน
เฮ้ยเขาบอกขายดีมาก สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่PAVIN Channel นะครับ ข้างหลังผมนี่คือเป็นมหาวิทยาลัยเมลเบิร์นนี่คือเป็นที่ทำงานในอนาคต หันไปมองญาติพี่น้อง วันนี้นะฮะเราก็จะมาจริงๆ จะไม่ได้โฟกัสอย่างเดียวที่มหาวิทยาลัยเมลเบิร์นนะฮะเราจะพาทุกคนเนี่ยไปชมเมืองเมลเบิร์นนี่คือเป็นการกลับมาเมืองเมลเบิร์นของผมเนี่ยที่แบบมา explore เมืองจริงเนี่ยภายในรอบ 10 ปีด้วยซ้ำไม่ได้กลับมานานมาก เพราะฉะนั้นเอาจริงแล้วเนี่ยก็เรียกว่าเป็น tourist นะเป็น foreigner จริงๆ ของเมืองนี้ แต่ว่า สูดอากาศแล้วเนี่ยชอบเมืองนี้ อยากจะกลับมาอยู่เมืองนี้กลับมาอยู่นานๆนะฮะโอเค วันนี้เนี่ยเรามีแก๊งเรามานะฮะคือแก๊งเราจะมาบุกเมืองเมลเบิร์นแล้วก็จะมีแขกพิเศษคนหนึ่งซึ่งเป็นนักศึกษาปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะจะมาคุยช่วงสั้นๆนิดเดียวแนะนำมหาวิทยาลัยแห่งนี้เพื่อคนไทยสนใจน้องๆ สนใจที่อยากจะมาเรียนที่วิทยาลัยเมลเบิร์นเนี่ยจะได้พอมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้บ้างนะครับอ่ะเข้ามาทุกคนเข้ามาเข้ามาครับเข้ามาบางคนเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าแล้วนะฮะ นะครับนี่กิตนะครับนั่นแอมนะฮะแล้วก็อันนั้นเป็นแม็กนะฮะส่วนนี้คือคุณอดัม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่คือไม่ใช่คนไทยนะ แต่พูดไทยได้เนาะ
พูดได้
พูดได้โอเคนะฮะเนี่ยผมก็รู้จักอดัมมาหลายปีละเราก็อยู่ในแวดวงวิชาการแหละอยู่ก็ทำ PhD อยู่
ใช่ครับ
ที่นี่นะฮะเอางี้เราเดินวนเดินวนไปเรื่อยๆเดินวนไปแล้วคุยไปดีกว่า เจอครั้งสุดท้ายนี่นานมากเหมือนกัน
นานมาก
แล้วพออยู่หนีมาอยู่ที่นี่ไง
4 ปีแล้วแล้วตั้งแต่ 2019 ครับ
นะฮะโอเคอ่ะคำถามแรกสั้นๆเลย ตอนนี้ you จะจบ PhD อยู่แล้วใช่ไหม
หวังว่าจะได้จบครับ
เออ you ต้องจบสิใช่ป่ะ
ภายในปีนี้
แล้วก็โอเค you ก็อยู่กับที่มหาวิทยาลัยเมลเบิร์นอยู่ department ไหนเป็นพิเศษป่ะ
ผมอยู่ Cultural Studies of Asia ซึ่งเกี่ยวกับ วัฒนธรรมและการเมืองและสังคม แล้วก็ตึกเราออฟฟิศเราอยู่ตึกนี้ฮะ
ตรงนี้
ชื่อว่า John Medley Building ครับ
โอเค แต่ว่าถึงแม้ว่าอดัมเนี่ยพูดไทยได้นะ ตอนนี้เขาไม่ได้ทำเรื่องเมืองไทย
No ผมทำเรื่องไต้หวันครับ
you ทำในไต้หวัน you บอกหัวข้อ topic you ได้ไหม
คือ ผมทำเรื่อง
topic PhD
social movement ของ LGBT
โอ
ที่ไต้หวัน
้
และความสัมพันธ์กับไอ้จีนนะฮะ
โอเค mainland
เราไม่เรียก mainland นะ PRC ครับ
โอเค โอเค โอเคเออนะ
PRC
พวกนี้มันเป็น political term นะ
อ๋อ
ต้องระวังนิดหนึ่ง ก็
PRC เป็นชื่อประเทศนะ
หรอ แต่ว่าในความเข้าใจของเราเรียก
เออ
mainland ไง
โอเค
เออ ใช่ งั้นเดี๋ยววันหลังต้องเชิญ you มาเขียนบทความวิชาการให้เราบ้างนะ
เออ
เออเพราะเราชอบทำงานร่วมกับคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะนักวิชาการรุ่นใหม่ๆไฟแรงอย่าง you
อ๋อ <laughs> ขอบคุณมาก
นะอ่ะ you ชอบอะไรที่มหาลัยเมลเบิร์น
ผมชอบความหลากหลายของนักศึกษาและอาจารย์ ผมรู้สึกว่าเป็นมหาลัยที่อยู่ตรงกลางเมือง ไม่ใช่เหมือนโมแนชหรือดีเกนที่อยู่นอกเมือง แล้วก็คือเขามีทั้ง Asia Institute มี Social Science มี Engineering มีหมดเลย ผมคิดว่าไอ้คือโอกาสที่เมลเบิร์นให้มา ไม่ว่าจะเป็นหนังสือต่างๆในหอสมุดหรือทรัพยากรด้านคือวิชาการ คือรู้สึกมันครบถ้วนคือมีหมดเลยอะ
เพียบพร้อม แต่ you พูดงี้นะ you พูดได้กับมหาลัยอื่นๆก็ได้อะมา apply ตรงนี้ที่ you พูดกับมหาลัยซิดนีย์ก็ได้นะ
เออ
เพราะอยู่ในเมือง
อยู่ในเมือง
มีความหลากหลาย
ใช่ครับ
มีห้องสมุดที่ดี
จริงๆเราเคยสมัครมอซิดนีย์นะฮะ
แต่ที่นี่มาเพราะ you เจออาจารย์
อาจารย์ที่ทำเรื่องไต้หวันกับจีนนะฮะ
ที่ทำเรื่องนี้อันนี้เป็นอันที่เราเคยพูดในรายการหลายครั้งนะว่าบางทีการทำปริญญาเอกเนี่ยบางทีอาจจะเลือกตัวมหาลัยได้ไม่เท่าไหร่
ใช่ครับ
เราต้องเลือกคนที่เราอยากทำงานด้วย
แม่น
นะฮะอ่ะสั้นๆนิดเดียวเพราะเดี๋ยวจะปล่อย you ไปละ ทำไม you ถึงพูดภาษาไทยได้อ่ะ
ทำไมเหรอฮะ
เออ you เกี่ยวอะไรกับเมืองไทยอ่ะ you มาพูดภาษาฉันทำไม ใครสอนให้ you พูด
จริงๆเราเริ่มเรียนภาษาไทยที่ญี่ปุ่นนะฮะคือเราเรียนปตรีที่ญี่ปุ่นเมื่อไม่กี่ปีที่แล้ว
อืม
แล้วก็คืออาจารย์ที่ญี่ปุ่นเป็นคนญี่ปุ่นเขาเคยอยู่เมืองไทยตอนนั้นผมไม่มีอะไรมากที่จะ แบบที่ทำให้ผมอยากจะเรียนก็คิดว่าเออเคยไปเที่ยวเมืองไทยรู้สึกเมืองไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่น่ารักแบบคนก็
Smiling
smiling amazing Thailand อะไรพวกเนี้ยก็เลย
นั่นอยู่ติด trap ของเราละ
ไม่ตอนนั้นแล้วก็เด็กไงแล้วก็คิดว่าเออเรียนภาษาที่สามก็ดีซึ่งหลังจากนั้นผมก็ไปเรียนปอโทที่อเมริกาแล้วก็ต่อภาษาไทยที่บอสตันเรียนมาปีกว่าแล้วก็หลังจากนั้นก็อยู่เชียงใหม่10
อืม
กว่าปีครับ
อืม นี่มันไม่ใช่แค่นี้นะ คืออย่างที่บอกรู้จักอดัมบูไอรู้จัก you มานานมากนะ
นาน
นะ if not เกือบ10 ปี
10 กว่าปี
ใช่10 กว่าปีแน่ๆ แล้วก็เคยไปเยี่ยมอดัมตอนที่เรายังกลับเมืองไทยได้ไปที่เชียงใหม่นู่นนี่นั่น
อืม
คือจะบอกว่าอดัมไม่ใช่แค่พูดภาษาไทยได้นะ พูดญี่ปุ่นก็เก่ง
อ๋อ
เออตอนเราใช้คำนี้ flawless
อืม
เออ absolutely flawless นะ
こんにちは
คนนี้ชิวะ แล้วก็ you ก็พูดแมนดารินได้
哎我会啊，我会讲中文。
อันนี้ก็ เออ我爱你
我爱你，我也爱你。
我爱你เออ小姐小姐
<laughs> 小姐，小姐，
小姐可乐
帅哥，帅哥。
可乐可乐可乐一百一百รู้ไหมคืออะไรพวกเธอ แน่นอนก็อดัมพูดภาษาอเมริกันได้
ภาษาอเมริกัน
<laughs>
<laughs> ภาษาบ้านนอกของอเมริกันน่าจะพูดได้
ไม่มีอะไรฮะ คือเรามาเปิดตัวเพราะว่า campus นี่สวยมาก เรามาช่วงโอกาสที่อากาศดี แล้วก็อันนี้คือเรากำลังอยู่autumn ใช่ไหมที่จะย้ายก็
เป็น winter ละ
แต่เรายังเห็นใบไม้มันกำลังจะร่วงอยู่เลยอ่ะ
สำหรับเรารู้สึกเป็น
เป็น winter แล้วแต่เราคิดว่าอากาศมัน
winter แล้ว
brilliant มากๆ เสียดายที่ you กำลังจะออกจากที่นี่ เพราะว่าอดัมก็กำลังจะจบ
อืมครับ
ไม่งั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ซีเรียสนะที่เราคุยกันว่าที่เนี่ยเสียดายที่มันไม่มี strong Thai Studies
ไม่มีเลยเรามี Asia Institute แต่ว่าเขาจะเน้นเรื่องอินโดจีนญี่ปุ่น
ไม่มี อะไรแบบนี้ใช่ไหมอินโดเขาต้องเน้นอยู่แล้วประเทศนี้เขาเน้นอินโดอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอย่าง ANU เนี่ยก็มีแต่คนที่ทำเรื่องอินโดนีเซียทั้งนั้น
อืม
ก็อันนี้เป็นเรื่องน่าเสียดายที่ Thai Study อาจจะไม่ได้รับ attention it deserves อะไรอย่างเงี้ยตัวผมเองมารอบนี้เนี่ยผมมีกิจกรรมทางวิชาการเมืองอื่นหมดเลยนะ
อืม
ยกเว้นเมืองนี้
อ๋อ
เออ ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวคิดว่ามา
แต่อนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะ
จะย้ายมาอยู่ที่นี่
มันย้ายมาอยู่ที่นี่ Future Chair of Thai Study
และฉันก็จะมา จะร้องไห้ใครจะจ่ายตังค์ฉันเนี่ย
เดี๋ยวเราคุยให้
ได้นะได้นะ โอเค เอางี้ก็เดี๋ยวเรามีคุยกันแค่นี้ฮะใน campus แล้วเดี๋ยวแก๊งที่เหลือเนี่ยก็จะไปเดินเล่นในเมืองกัน ส่วนวันนี้เนี่ยแขกรับเชิญสั้นๆ เราต้องขอขอบคุณอดัมอย่างมาก
ขอบคุณมากครับ
นะฮะแล้วผมขอฝากนักวิชาการ up and coming
โอ้
rising academic ทำเรื่องอุ๊ยทาราอะไรเด้งขึ้นมา <laughs> ทำเรื่องเกี่ยวกับ L
เกี่ยวไต้หวันนะ
ทำเรื่องไต้หวันแล้วก็ LGBT movement นะครับอดัมขอบคุณมากนะครับวันนี้
ใช่ครับใช่ครับ ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกันครับ
บ๊ายบาย
ตรงนี้ใครรู้บ้างเนี่ย ใครเป็นคนเมลเบิร์นบอกหน่อยแล้วนี่มันคืออะไรอ่ะ
State Library of Victoria
ภาษาไทยคือ
คือหอสมุดกลางของรัฐวิกตอเรีย
หอสมุดของรัฐวิกตอเรียนะฮะ จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นแก๊งเดิมหมดนะ แต่ว่ามีติ๊งนิงมีน้องโตโต้เข้ามา แต่ละหยุดแค่นั้นพอนะฮะ
ผู้ชายใหม่
ไม่ให้น้องโตโต้พูดหรอไม่เอาไม่เอา โอเค เราจะมาหยุดตรงนี้นะฮะ เพื่อที่จะนี่เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะเดินเข้าเมือง ก่อนที่เราจะเดินเข้าเมืองแอมจะพาไปกินอะไรเนี่ย
เราจะไปกินดูดีกันค่ะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวดูดีเออคนพวกนี้มันออกมาจากเมืองไทยมันยังติดอาหารไทยอยู่นะ เออ แต่เราก็ติดเหมือนกันแหละนะฮะโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจบตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนนะครับ ตามมา เอาละฮะเรากลับมาตอน2สังเกตว่าเสื้อผ้าเราเป็นอีกชุดหนึ่งแล้วนะ เพราะเมื่อวานที่เกิดอาการแบบ fail อย่างมากจริงๆเมื่อวานเรากะว่าเราจะทำคลิปจบทั้งหมดนะ
ครับ
แต่ว่าเออเกิดอุบัติเหตุเอาล่ะไม่เป็นไรเรามาต่อกันต่อฮะณตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันแค่2คนเพราะเดี๋ยวเรากำลังจะไป งานวันนี้มีงานใช่ไหมกิจ
มีงานยิ่งใหญ่อลังการ
เออก็จะเจอคุณปวีนนะฮะแล้วก็เช้านี้10 โมงแต่ว่าก่อนที่จะเดินไปถึงร้านเนี่ยเราก็ชวนคุยกันดีกว่า
ครับ
ให้มันได้คลิปนี้มันจบไป <laughs> บอกเลย นี่เราสองคนมันแทบจะไม่ได้กลับมาเมลเบิร์นเท่าไหร่เลยเนาะ
โอ้นานมากเป็น10 ปี
ครั้งสุดท้าย ของฉันก็ประมาณ 10 ปีเหมือนกันกิจ
เป็น 10 ปี เอา
คือมาออสเตรเลียบ่อยแล้วก็มาเมลเบิร์นแบบแค่วันเดียวอะ
อืม
เออแล้วฉันก็แบบจำไปที่อื่นก็เลยบอกว่าพูดตรงๆว่าไม่รู้จัก
ครับอืม
เมลเบิร์น
ไม่รู้
สวัสดีครับสวัสดีครับไปงานแล้วป่ะฮะ
โอ้ยดีครับ
โอ้ยมีงานคนไทยเจอกันไม่เป็นไรฮะ
เจอ FC
เจอ FC ไม่รู้สลิมหรือเปล่า
<laughs> ไม่สลิมไม่สลิม
อ่ะคุยตรงนี้นิดนึงแล้วกัน คือเมลเบิร์นเนี่ยมันเป็นคู่แข่งกับซิดนีย์มาตลอด
ใช่
นะ คือคลิปแรกๆนะถ้าเกิดใครดูที่ผมกล่าวไปแล้วนะฮะ ก็คือตอนที่ผมไปพูดที่การสร้างเมืองแคนเบราเนี่ย
ครับ
คือกรุงแคนเบราเนี่ยที่เป็นเมืองหลวงมันต้องมาจาก compromise นะเธอ
เออ
เพราะว่าสองเมืองเนี่ยมันแข่งกันในที่สุดเนี่ยก็เอาแคนเบราเป็นจุดกึ่งกลางอะไรเงี้ยจริงๆอาจจะไม่ถึงกึ่งกลางขนาดนั้นจริง
แคนเบอร์ราเป็นจุดกึ่งกลาง อืม
ๆ แล้วเนี่ยซิดนีย์ยังได้แต้มต่อนิดนึงเพราะว่าซิดนีย์ demand ว่าถ้าจะเอาเมืองหลวงที่อื่นเนี่ยจะต้องอยู่ภายในรัศมีไม่รู้กี่ร้อยกิโลของจากซิดนีย์ที่คนจากซิดนีย์สามารถเดินไปได้ก็เลยมันก็หวยไปลงที่
ของซิดนีย์ แคนเบอร์รา
แคนเบราที่เล่านี่คือจะบอกว่าเพราะฉะนั้นสองเมืองเนี้ยมันแข่งขันกันมาตลอด แต่อันหนึงที่บอกเลยที่ทำให้สองเมืองนี้มันต่างกันนะ
อืม
เดี๋ยว you อาจจะช่วยเสริมได้กิจคือถ้าจะบอกว่าซิดนีย์มันเป็นศูนย์กลางของ financial hub นะ
ที่นี่เป็นศูนย์กลางของ cultural เป็น
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมเด่นแล้วผมว่ามันเป็นเมืองที่มันมีความแบบ European มากกว่าถ้าเทียบกับซิดนีย์เนาะ
เออมี art scene
เออ มี art scene มีอะไร
มีแบบ Public Space เยอะๆถึงเรื่องการมี
อืม
park สวยๆที่นี่แล้วก็อย่างที่กิจบอกคือมี
อืม
Colonial Building
ใช
ค่อนข้างเยอะที่นี่
่ ถ้าสมมุติว่าเทียบแบบเมืองเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยซิดนีย์ก็เป็นผู้ชายแบบว่าแนว sportive แบบนี้
หรือไง ส sportive sportive
คือ sportive นิดนึง
ที่นี่ก็อาจจะเป็นบอกว่าผู้ชายแบบว่ามี
แบบว่า ติดติสนิดนึงเออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ด้วยเหตุที่เมืองนี้มันมี art scene เยอะเนี่ย
ครับ
มันเลยทำให้หลายปีเลยทีเดียวที่เมลเบิร์นเนี่ยติดอันดับเมืองที่น่าที่อยู่ที่สุดในโลก
ใช่ก็จะติดอยู่ใน top 5 ตลอดอืม
แน่นอน อันนี้ top 5 เนี่ยนะ ไปหาดูเอา มันก็มีพวกเมลเบิร์น มีแวนคูเวอร์จริงๆแล้ว
เวียนนา
เวียนนา
อะไรอย่างเงี้ยเมืองสวิสออสเตรีย
อันนี้ก็เลยเป็นจุดขายของเมลเบิร์น แล้วก็ในช่วงเวลาที่เราอยู่กันเนี่ย2-3 วัน แล้วก็เห็นว่าเออชุมชนมันก็สมกับเป็นเมืองใหญ่อะสองเนี่ยจริงๆมันก็มีเอเชียเยอะเหมือนกัน
อืม คน Asian เยอะ
แล้วก็อาหารก็อุดมสมบูรณ์
ร้านอาหารไทยตายไปเลย
เธอมันไปกินดูดีก็จะดูดีกันทุกวันเลยอะ
หมูกระทะเมื่อวานคือไปกินร้านหมูกระทะชื่ออันนี้ไม่รู้แอบโฆษณาป่ะชื่อร้านข้าวสารเลนเป็นร้านที่เพิ่งเปิดแล้วมันเอาตรอกมาทำเหมือนแบบกินอยู่ข้างถนนที่เมืองไทยเลย
ใช่ไหม โฆษณาไปเลยโฆษณาไปเลยร้านหมูกระทะเพราะว่าฉันก็ไปกินหมูกระทะที่บริสเบนมาแล้ว
เออ เออแบบเด็ดมากที่นี่
ก็นี่แหละก็คืออยากจะคุยเรื่องบริสเบนเพราะว่าตอนในตอนที่แล้วเนี่ยเราไปที่มหาวิทยาลัยเมลเบิร์นกันไปคุยกับอดัมแล้วก็กลับเข้ามาในเมืองนิดนึง
เมลเบิร์น อืม
แล้วก็วันนี้เนี่ยเราคุยต่อเรื่องเกี่ยวกับการที่เมลเบิร์นมันก็ได้รับสมญานามต่างๆ อะไรแบบนี้
อืมอืม
แต่เป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราสองคนอย่างที่บอกกำลังจะเดินไปงานกันเช้าวันนี้เนี่ยเราจะมีงานพบปะคนไทย
ครับ
เธอเชื่อไหมว่าจริงๆแล้วกิจ ฉันต้องพบคนไทยแค่ตอนกลางคืน แต่ due to high demand เดี๋ยวนี้มันเหมือนกับฉันเล่นคอนเสิร์ตแล้วนะ
ใช่คือแบบว่าถ้ากดตั๋วเนี่ยไม่ทันภายใน5 นาทีตั๋วหมด
จบ จบ
ต้องเปิดรอบพิเศษ
<coughs> แบล็คพงแบล็คพิงนี่มึงถอยไปเลย
เออ
ก็คือในสุดแล้ว due to high demand เนี่ยเขาเลยจัดเช้าอีกรอบหนึ่งก็คือ 10โมงเช้าแล้ววันนี้เนี่ยไม่ใช่วันนี้หรอกคือทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายเนี่ยเราได้เกียรติมาก
ใช่ ครับ
ๆ เลยจากพลตำรวจตรี ปวีณพรหมศิริน
ปวีนครับ
นะฮะซึ่งหลายคนคงเห็นรูปที่เราไปถ่ายกับคุณปวีณแล้ว วันนี้คุณปวีณจะมาทั้งเช้าและมาทั้งเย็น แล้วแถมเนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในระหว่างวันด้วยแต่ว่าขอไม่บอกดีกว่า
ครับไม่บอก
จะมีอะไรพูดปิดท้ายเรื่องเมลเบิร์นไหม
ก็ถือว่าแบบเป็นเมืองที่น่าอยู่ตามที่เขาบอกว่าไว้
สมญานาม
สมญานามจริงๆ แล้วก็สำหรับแบบว่า
<coughs>
น้องๆคนไทยที่บอกว่ามาเรียนนี่ก็แบบเป็นอีก choice หนึ่งแล้วเพราะเด็กมีเด็กไทยที่แบบมาเรียนมากเพราะว่า
เลิศ ไม่แล้วเธอมหาลัยมันดี
หลังๆเนี่ยออสเตรเลียเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่แบบว่ามี immigration policy ที่แบบว่า friendly ต่อคนที่
เดี๋ยวรีบผู้ลี้ภัยเหรอ
ไม่ใช่ที่หมายถึงว่าน้องๆที่เป็นนักเรียน หรือว่าเป็น young professional ที่อยากย้ายมาอยู่อยาก
Expat
เปิด
young expat
บางอย่าง expat เนี่ยที่อยากแบบว่าเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง
ดี
choice ที่แบบน่าสนใจเลยทีเดียว
ดี ดีดีมากๆคือดิฉันรู้จะย้ำกี่ทีว่าเมืองออสเตรเลียทุกเมืองดิฉันอยู่ได้หมด
ใช่
เมลเบิร์นที่นี่มันก็มีมหาวิทยาลัยที่แบบว่าเป็น world leading universities
หลายที่
หลายที่อันนี้คือ Melbourne University ที่เรารู้จักกัน Monash แล้วก็
ครับ
La Trobe สามอันเนี้ย
แต่ก็ยังสู้ผู้ชายที่บอกว่าถอดรองเท้าเดินเท้าเปล่าที่ซิดนีย์ไม่ได้
เธออย่าพูดเดี๋ยวคนก็รู้ แต่คนที่นี่มันโอ้ซิดนีย์มันฉันนัดเจอผู้ชายแล้วผู้ชายมาหาฉันที่บ้านแล้วอ่ะเดินตีนเปล่าไม่ใส่รองเท้ามาฉันบอกว่ามันเป็นผู้ชายแบบอยู่ข้างบ้านฉันเหรอไม่ใส่รองเท้าเปล่าคือคนที่มันก็ตลกอ่ะ
โอ โอเคครับแล้วไว้เดี๋ยวให้เจอกัน
เอาล่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีเดี๋ยวเจอกันอีกทีแล้วกันนะครับตอนหน้านะครับ โอเคเรามาถึงช่วงสุดท้ายละอุ้ยตายละคลิปนี้เป็นคลิปรวมมิตรมากเลยนะฮะ อันนี้เป็นตอนสุดท้ายของการเดินกลางเมืองเมลเบิร์นฮะเรามีแขกพิเศษอีกสองท่าน
สวัสดีครับเบสครับ
เบสนะครับ
แล้วค่ะ
ทั้งสองท่านเป็นใคร
ผมมีเพจทำเพจอยู่ชื่อลักพาตัวแฟนมาเป็น Aussie ครับ แล้วก็เป็นลูกน้องคนนี้อีกทีหนึ่ง
ซึ่ง
ทำร้านหอมค่ะ
ทำร้านหอมถ้าใครตามผมเนี่ยนะฮะจะเห็นร้านผมเนี่ยแวะเวียนไปร้านหอมเอาล่ะเอางี้อย่าเสียเวลาเราเดินไปคุยไป
เดินไปคุยไปครับผม
เอาละผมมีคำถามเลยนะอยู่ที่เมลเบิร์นนานยังครับ
ผมมาอยู่ที่เมลเบิร์นได้ประมาณ 5 เดือนครับ แต่ว่าอยู่ออสเตรเลียมาประมาณ 16 ปีแล้วครับ
ว้ายแล้วไปอยู่ในเมืองไหนมา
ไปอยู่ซิดนีย์ครับอาจารย์
แล้วมาทำไมซิดนีย์มันสวรรค์จะตาย
มา <laughs> มาเปิดร้าน
มาเปิดร้าน
เดี๋ยวซิดนีย์สวรรค์นี่คือในด้านไหนฮะอาจารย์
ไม่รู้สำหรับผมนะผมชอบซิดนีย์ผม prefer ซิดนีย์มากกว่าที่นี่แต่พูดอย่างนี้ก็อาจจะไม่แฟร์เพราะว่าผมเนี่ยมาเมลเบิร์นไม่บ่อยเรามาทุกทีก็มาส่วนใหญ่มาที่ซิดนีย์
อ่า ครับ อืม ครับ
ก็เลยติดอกติดใจซิดนีย์นะฮะ
ครับ
แต่โอเคอยู่ย้ายมาทำงานที่นี่
ใช่ครับ
so far เนี่ย 4-5 เดือนอยู่รู้สึกไงกับเมลเบิร์น
รู้สึกว่าเป็นที่ที่คนเป็นมิตรครับอาจารย์
เหมือนพูดกับซิดนีย์ไม่เป็นมิตร
<laughs> ซิดนีย์เป็นมิตรในระดับกลางๆ ยังไม่ standard Aussie แต่ที่นี่เนี่ยคือถ้าเราเดินเข้าไปในลิฟต์แล้วเราสามารถทักคุยกันคุยกับคนแปลกหน้าได้เลย คุยกับยาม คุยกับคนขับ tram คุยได้หมดเลย แล้วเขาก็จะคุยเหมือนเขารู้จักเรามานานอะไรเงี้ย
I see I see I see ก็ถือว่าเป็นความประทับใจ
เป็นความประทับใจ
กลับมาทางนี้ทำ business
ถ้าพูดถึงเมลเบิร์นเนาะอย่างร้านที่เราอยากทำอะค่ะ มันน่าจะยังไม่มีคู่แข่งเยอะ หรือมันยังมันมาให้เรา fill gap ตรงนี้ได้อะไรอย่างงี้
you เล่าฟังนิดนึงแล้วกันว่าร้านหอมมันเป็นร้านประเภทไหน
มันเป็นร้าน dessert ค่ะ เป็นร้าน dessert ที่สไตล์แบบไทยๆ มาประยุกต์ฟิวชั่นเป็นบิงซูเกาหลี เป็น honey toast อะไรอย่างงี้
I see
ที่เมลเบิร์นยังไม่ค่อยมี
แล้วเมื่อกี้เราคุยกันคร่าวๆเนอะเปิดมากี่เดือนแล้วนะฮะ
ประมาณเท่าที่เรามาอยู่เลยค่ะ4 เดือน
เฮ้ยเขาบอกขายดีมาก เอางี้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 อ่ะให้สองท่านโฆษณาก่อนร้านหอม
ใช่
ครับผม
อยู่ตรงไหนอะไรยังไงอ่ะโฆษณา
ร้านหอมเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ La Trobe Street นะครับ อยู่กลางเมืองเมลเบิร์นเลย ก็คือจุดสังเกตง่ายๆ ก็คือ ถ้าร้านไหนมืดๆ ก็คือร้านนั้นแหละครับ
ไม่เหลือแต่แรกมันแหลกอโคจร
<laughs> เดินผ่านปุ๊บถ้ามีกลิ่นได้กลิ่นเนยกลิ่นขนมปังแสดงว่าถึงแล้ว
นั่นแหละ ถูกต้อง
ถึงแล้วอีกร้านหนึ่ง
เอาไม่ใช่ร้านเรา
<laughs> ถึงร้านเรานั่นแหละ ถึงร้านแล้ว
ผมก็ได้เข้าไปสัก 2-3 ครั้งอะนะฮะกินมันแบบมันรันจวนจริงๆแล้วก็เป็นขนมที่อ่ะนี่เธอกินเธอมาทำไมเนี่ย
ใช่ เอ้ยนี่เดินเจอกันโดยบังเอิญหรือเปล่า
เดี๋ยวเรา make sure ว่าเราจะใส่รายละเอียดของร้านหอมไว้ตรงนี้นะเผื่อคนที่จะมาเที่ยวที่เมลเบิร์นเนี่ยจะได้แวะมาอุดหนุนร้านหอม
ขอบคุณครับ แวะมาได้เลยครับ เพราะว่า
ต้องขอเดี๋ยวก่อนจริงๆจะมีเรื่องคุยเรื่องอื่นๆอีกนิดนึงแต่ขอกลับไปร้านหอมนี้ก่อนว่าต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากเพราะว่าเรามาจัดงานที่นี่นะฮะก็คลิปนี้คงอาจจะอีก3 เดือนออกอ่ะ <laughs> คนอาจจะลืมไปแล้วแต่เราจะบอกว่าผมมาจัดงานที่นี่นะฮะที่เมลเบิร์นเนี่ยกับคุณปวีณพลตำรวจตรีปวีณพงศ์สุรินทร์นะฮะ
อาจจะลืมไปแล้ว ครับ อืม
ก็เรามาจัดงานที่ร้านหอมร้านหอมเนี่ยก็อุตส่าห์เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราจัดงานได้
ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านมากแล้วก็เลี้ยงขนมอย่างเต็มที่เลยเมื่อเช้า
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เป็นเกียรติคือขอให้เป็นแขกของงานอ่ะ
ใช่
รัฐบาลไทย
ของ <laughs> ถ้าเป็นแขกของรัฐบาลไทยแล้วก็ดูแลเหมือนกันจะเป็นดูแลอีกระดับหนึ่งเลย
อีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่ง
อยู่ที่ว่าคุณเป็นรัฐบาลของคนไหนด้วย
อ้าวเอาสิเอาสิเอาสิอ่ะ
เอาสิ
ตัดเรื่องหอมไปตรงนี้นิดนึงอยากถามสองคนว่าเปิดธุรกิจที่นี่ยากไหม
ครับ ยากครับ คิดว่ามันเป็นกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างละเอียด มันค่อนข้างยิบย่อยอะครับอาจารย์ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะขายแอลกอฮอล์เราก็ต้องมี certificate แยกของแอลกอฮอล์อีกที
ยับยับยับ
ถ้าสมมติอยากเปิดเวลานั้นเวลานี้อยากเปิดเวลาดึก
ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ก็ต้องแยกอีกทีใช่ครับ แต่ว่าไอ้ความยิบย่อยเนี่ยมันก็จะเอื้อให้เราเนี่ยสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกต้องตามกฎหมาย
เข้าใจเข้าใจ
ก็คือจะไม่มีคนที่จะมาเอาเปรียบเราได้นั่นแหละ
อืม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 
ครับ ก็ยากแต่ว่ายากเพื่อสิทธิ์ของเราเอง
แล้วอยู่คิดว่าอุปสรรคอย่างด้านอื่นๆในการทำเนี่ยมันมีอะไรบ้างฮะ
จริงๆอะค่ะอยากจะ add เพิ่มจากคุณเบสเมื่อกี้ด้วยก็คือมันยากตอนเปิดนั่นแหละอย่างที่บอกมันมีกฎมีอะไรมากมายที่เหมือนมันขยับตัวลำบากไม่เหมือนที่ไทยคิดอยากทำอะไรก็ทำได้เลยแต่ส่วนตัวเขาคิดว่ามันขายง่าย
อืม
อืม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 
ด้วยคนเปิดยากนะแต่พอเปิดได้แล้วอะขายง่ายคนมีกำลังซื้อ
คนมีกำลังซื้อเนาะ
คน willing to pay สำหรับ what it worth อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อีกนิดหนึ่งก่อนที่จะปิดคลิปนี้ทำไมถึงเป็นร้านขนม ไม่รู้สิ สมมติถ้าเราอยากจะเปิดธุรกิจร้านอาหาร เราไม่คิดถึงขนมก่อนนะเราอาจจะเป็น old fashion มั้งเราคิดถึงร้านอาหารไทยอะไรแบบเนี้ย
ร้านอาหารไทย
อะไรทำให้ you สองคนคิดว่า you อยากทำขนมหวาน
รู้สึกว่าเวลาไป hang out กับเพื่อนบางทีกินข้าวแล้วอยากไปนั่งที่อื่นต่อเปลี่ยนบรรยากาศก็ต้องหาร้านขนม เราก็เลยเอองั้นเราเป็นร้านขนม
กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
สันดานไพร่
รส
นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นเรากินหวานอย่างเดียว เราจะได้เป็น
และเป็นผู้ดี
เป็นผู้ดีอย่างเดียว
เป็น market ที่ถูกนะ มาถูกทางนะฮะ จะมีอะไรพูดมาปิดท้าย ความประทับใจเมลเบิร์นนู่นนี่นั่น
เมลเบิร์นก็เป็นสถานที่ที่คนไทยรักกันดีครับส่วนใหญ่คนไทยรักกันดีแต่ก็อยาก
ไม่ดราม่าเนาะ
นิดนึง
พูดงี้เหมือนเมืองอื่นเขาไม่รักกันเนาะ
และตอนเนี้ยก็จะเขาคนที่ดูก็จะไม่รักเราแล้ว
เกลียด
No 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 ทุกที่มันเป็นแบบนี้ทั้งหมดแหละผมไปผมขอยืนยัน แต่ว่าที่นี่ก็คนไทยเยอะแล้วก็รวมตัวกันดี มีความสามัคคีกันในจุดหนึ่งนะฮะ
เราต้องอวยอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่ทำให้มีกลุ่มตลาดหลวง แล้วก็ทำให้แบบคนแบบตาสว่างอะไรอย่างนี้ เราก็เป็นสองคนในนั้นเหมือนกัน
เรา connect กันด้วย value ในเรื่องแบบนี้เหมือนกัน
ขอบคุณมาก
คนไทยหลายๆคนที่อยู่ที่นี่
เอาละครับ เอาเป็นว่างั้นเดี๋ยวเราอาจจะต้องลาเมลเบิร์นจากตรงนี้จุดนี้ไปก่อน แต่ก็ขอฝากอีกทีนะสองท่าน ใครที่มาเมลเบิร์นเนี่ยฮะต้องมาแวะร้านหอม address คือ
address คือ 294 Latrobe Street เมลเบิร์นนะฮะ
294
เมลเบิร์นออสเตรเลียนะ ไม่ใช่เมลเบิร์น US
เออ ไม่มันแบบนี้ใครเขาจะไป US กันไม่มีใครไป US แล้วเชยนะฮะก็ขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็ครั้งหน้ามาผมจะแวะมาทานร้านหอมใหม่
ครับผม
วันนี้นะฮะเรา 3 คนขอลานครเมลเบิร์นไปก่อน แล้วจะกลับมาในโอกาสหน้าจะกลับมาเยือนอีกแน่ๆสองท่าน
แน่นอนครับพร้อมต้อนรับ
นะครับอ่ะงั้นเราลาท่านผู้ชมพร้อมกัน บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
PRC เป็นชื่อประเทศนะ
หรอ แต่ว่าในความเข้าใจของเราเรียก mainland ไงเออใช่ไหมก็ใช่
อ๋อ
งั้นเดี๋ยววันหลังต้องเชิญ you มาเขียน
อาจารย์ไม่ล่ะ
ไม่เป็นไรครับตะโกนเสียงดังพอ ตรงนี้ใครรู้บ้างเนี่ย ใครเป็นคนเมลเบิร์นบอกหน่อยนะ
ต้องไหว้สวยๆไหว้สวยๆ
ยัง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 โอเค เรามาถึงช่วงสุดท้ายละ อุ้ยตายละขอต้อนรับนะฮะน้องไอซ์รักชนกศรีนอกครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีอาจารย์
ต้อนรับอย่างเป็นทางการ ไอซ์ก็หมั่นไส้เธอบางทีเว็บบางที Facebook ของเธอ status เธอมันแบบมันโลกสวยมันหวานฉันก็เข้าไปด่าอะไรแบบเนี้ยนะ
เราเป็นฝ่ายค้านเราซีเรียสไหมโอ้เรายักไหล่เลยเราทำมือแบบนี้ ทุกคนในพรรคคือพร้อมที่จะเป็นอะไรก็ได้
เออลงหาเสียงอะฉันไม่ได้หนุนเธอเลยนะ เพราะฉันมัวจะไปหนุน
<laughs>
คุณแบงค์ฉันก็เลยรู้ว่าเขาเนี่ยอยู่เขต9หมายเลข10เนี่ยแบงค์เอ้ยไม่ใช่แบงค์ดูสิขนาดจะเรียกชื่อแต่จะเรียก
เนี่ยเห็นไหมหัวใจมันเรียกร้องไง